สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านข้าวสดเปิดให้บริการแล้วนะครับ หลังจากพักมา 4 ปีนะฮะ คือเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วนะครับ โดยได้ไอเดียมาจากเครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนี่ย ก็เลยคิดเป็นไอเดียธุรกิจนะครับ ทำเป็นบูธขนาดเล็ก หลังจากนั้นก็ นำข้าวเปลือกมาสต็อกไว้ โดยทำความสะอาดนะฮะ ทำการคัด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ลดความชื้นให้เรียบร้อย ใส่ถุงบรรจุ พร้อมสีนะฮะ ก็ต้องเป็นข้าวที่พร้อมสีจริงๆ อาจจะมีสิ่งเจือปนเหลือน้อยที่สุดนะฮะ ให้ เพื่อประสิทธิภาพในการสีแปรสภาพนะครับ หลังจากนั้นมาดูนะครับ หัวใจสำคัญก็คือเครื่องสีข้าวนะครับ แต่เดิมนี้เราใช้เครื่องสีข้าวขนาดเล็กของ ประสิทธิภาพมันต่ำนะฮะ เราก็คิดว่ามันจะง่ายๆนะครับ แต่พอเวลามาใช้งานจริง มันสีรอบเดียวแล้วไม่จบนะ ก็เลยมาเจอ CLP CR80 N1 ครับ ตัวนี้นะฮะ สามารถสีเป็นข้าวขาวได้ 100% นะฮะ ไม่มีข้าวเปลือกปนเลย การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ Get Get ด้วยมอเตอร์ต้นกำลังแค่ 2 แรงม้านะครับ ก็สามารถเปิดร้านในชุมชนได้ เสียงไม่ดังเกินไปนะ แล้วก็เทข้าวใส่ในช่อง hopper นะครับ หลังจากนั้นก็เปิด งัดเบรกเกอร์ กดสวิตช์นะครับ เครื่องก็ทำงาน หลังจากนั้นก็เปิดลิ้นปล่อยข้าวนะ ข้าวก็จะไหลลงห้องกระเทาะนะ ขึ้นไปที่เครื่องสีนะ ก็จะออกมาเป็นข้าวกล้อง อาจจะเป็นข้าวกล้องก็จะไหลลงห้องขัด ห้องขัดขาวนะ ก็จะออกมาเป็นข้าวขาว ประสิทธิภาพของ เครื่องนะครับ ประสิทธิภาพในการสีข้าวออกมาให้ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ ความชื้นนะฮะ แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวของข้าวนะ แล้วก็สิ่งเจือปนนะ แต่เครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถ สีเป็นข้าวขาวได้ 100% นะฮะ แต่นี้ การหักการป่นของข้าวเนี่ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับความชื้น แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นที่อายุนะครับ ตัวนี้ข้าวมันจะค่อนข้างแก่ แก่เกินไปหน่อย สีมาก็จะป่นนิดนึงนะฮะ และ ก็การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เครื่องสีข้าวของ CLP ตัวนี้นะครับ ที่เราเลือกใช้นะครับ สำหรับ ของเหลือจากกระบวนการแปรสภาพนะครับ ทั้งลำทั้งแกลบนะครับ ก็ ไม่มีการเจือปนนะตัวนี้มันแยกกันชัดเจนดี ก็ประสิทธิภาพโอเคเลยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเราด้วยนะครับ ร้านข้าวสดนะฮะ